คุณผู้ฟังครับกรมอุตุนิยมวิทยาเตือน 28-29 เมษายนระวังพายุฤดูร้อน ไทยตอนบนเจอฝนลมแรงลูกเห็บกทมตก40%นะฮะ 11:28 วันที่ 28 เมษายนนะครับนายวันชัยศักดิ์อุดมชัยอธิบดีกรมอุตุนิยมวิทยาออกประกาศกรมอุตุนิยมวิทยาเรื่อง พายุฤดูร้อนบริเวณประเทศไทยตอนบนมีผลกระทบจนถึงวันที่ 29 เมษายน 2560 ฉบับที่ 12 ลงวันที่ 28 เมษายน 2560 ระบุว่าในช่วงวันที่ 28-29 เมษายนประเทศไทยตอนบนจะมีพายุฤดูร้อน เกิดขึ้นโดยมีพายุฝนฟ้าคะนองและลมกระโชกแรงเกิดขึ้นในหลายพื้นที่กับมีลูกเห็บตกและฟ้าผ่าบางพื้นที่ โดยอากาศจะ คลายความร้อนลงมีผลกระทบตามภาคต่างๆดังนี้นะครับ ภาคเหนือบริเวณจังหวัดเชียงใหม่เชียงรายพะเยาแพร่น่านอุตรดิตถ์เพชรบูรณ์พิษณุโลกพิจิตรสุโขทัยกำแพงเพชรลำพูนและลำปางครับ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ บริเวณจังหวัดเลยชัยภูมิขอนแก่นนครราชสีมาบุรีรัมย์สุรินทร์ศรีสะเกษและ อุบลราชธานีนะครับภาคตะวันออกบริเวณจังหวัดสระแก้วปราจีนบุรีนครนายกฉะเชิงเทราชลบุรี ระยองจันทบุรีตราดนะฮะ ภาคกลาง บริเวณจังหวัดนครปฐมสมุทรสงครามราชบุรีกาญจนบุรีอุทัยธานีสุพรรณบุรีชัยนาทนครสวรรค์ลพบุรีและสระบุรีครับรวมทั้งกรุงเทพมหานครและปริมณฑลด้วยขอให้ประชาชนบริเวณดังกล่าวหลีกเลี่ยงการอยู่ที่โล่งแจ้งใต้ต้นไม้ใหญ่และป้ายโฆษณาที่ไม่แข็งแรงในขณะเกิดพายุฝนฟ้าคะนองลมกระโชกแรง ในช่วงวันและเวลาดังกล่าวไว้ด้วยนะครับ ทั้งนี้บริเวณความกดอากาศสูงจากประเทศจีนแผ่ลงมาปกคลุมภาคตะวันออกเฉียงเหนือของประเทศไทยและทะเลจีนใต้ในช่วงวันที่ 28-29 เมษายนในขณะที่ประเทศไทยมีอากาศร้อนลักษณะเช่นนี้ทำให้บริเวณดังกล่าวมีพายุฤดูร้อนเกิดขึ้นนะครับสำหรับกรุงเทพมหานครและปริมณฑลอากาศร้อนโดยมีฝนฟ้าคะนอง40%ของพื้นที่กับมีลมกระโชกแรงบางแห่งอุณหภูมิต่ำสุด 27 ถึง 28 องศาเซลเซียสอุณหภูมิสูงสุด 36 ถึง 38 องศาเซลเซียสครับคุณผู้ฟังครับ นี่ก็เป็นคำเตือนมาเราก็ควรจะระมัดระวังกันไว้นะครับคุณผู้ฟังครับด้วยความปรารถนาดีจาก 91.50 อาเซียนเรดิโอดีเจไมเคิลครับผม